สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Mew Pocket Knight นะครับตอนนี้เปิดบริการทาง iOS และ Android นะครับ Global มีภาษาไทยนะครับ วิธีการปรับภาษาไทยกดขวาบน กดคำว่า Option แล้วก็กดตั้งค่าบัญชี กดภาษาตรงนี้นะครับ โค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ เล่นยังไงบ้างก็ขั้นแรกเข้ามาคำว่าต่อสู้เลย เห็นไหมมันก็จะมีด่านต่างๆนะเพื่อนๆกดคำว่าเริ่มต่อสู้ไป เห็นไหมครับมันก็จะมี quest อยู่ตรงขวาล่างเห็นไหมหลักๆเกมนี้มีอยู่แค่นี้เองคือตีบอสซื้อแพ็กเกจ buff เสริมพลังนะครับนี่ซื้อตรงนี้ได้เลยก็จะผ่านเนื้อเรื่องไปแล้วมันก็จะแบบมีขึ้นตีบอสบทที่3 1อ้าวเสร็จแล้วก็ไปตีตัวอื่นอะไรแบบนี้นะครับ วิธีการอัพตัวละครให้เก่งกดที่ตัวละครนะครับกดอัพเลเวลอัพ skill ปีกอันนี้มีเลเวลตันแล้วเห็นไหมมันต้องเลื่อนขั้นแล้วเราไปกดที่ skill ครับใช้ใส่ทั้งหมด3 skill แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเปิดหา skill ก็ใส่ไป มีในส่วน costume ด้วย เลื่อนขั้นนะครับต้องมีเลเวลถึงที่60นะครับต่อไปตัวที่2ทำเหมือนกันเลยไล่ทำทุกตัวเลยครับกับเลเวล skill costume แล้วก็เป็นในส่วน ผู้พิทักษ์นะครับ จากที่หมีลองมาดูเหมือนเกมไม่มีอะไรแต่ว่าลองเล่นดูมันก็ใช้ได้นะเล่นแบบเพลินๆดีอย่าลืมใส่ skill ให้ครบนะครับ costume แล้วก็เลื่อนคลาสด้วยนะครับต้องเลเวล25ถ้าเราเลื่อนตรงนี้เกมก็จะง่ายเลยอะไรประมาณนี้นะครับนะพอเราตี monster เสร็จแล้วก็เข้าไปตีหมูป่าแต่รู้สึกหมีจะสู้ไม่ไหวนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ พอเราสู้ไม่ไหวเราก็เปิดแค่นั้นเองครับ ยังกดโฆษณาดูไม่ได้เลย <laughs> หลักๆเกมมันมีแค่นี้เองจริงแล้วก็เราสามารถกดไปหมู่บ้านได้อันนี้หมีสู้ไม่ได้เดี๋ยวก็คงแพ้ อ๋อรู้แล้วเวลาไม่พอแน่เลย3 2เหลือนิดเดียว อุ้ยทันครับ <laughs> อุ้ยหมูหงายเลย ว่าน่าสงสารเหมือนกันไอ้ monster มันก็อยู่ของเขาดีๆนะเราก็ไปฆ่าเขาอีกแล้วพอเราผ่านเสร็จบ้านเราก็ไปตามเนื้อเรื่องครับแล้วก็กด quest เนี่ย หาเพชรไปเรื่อยๆแค่นี้เองจบเรียบร้อยแล้วเกมนี้มีแค่นี้จริงๆ เราสามารถที่จะกลับหมู่บ้านได้ด้วยนะครับนี่เราจะไปเจอ player โอ้โหเจอแยะเลยนะครับนี่โอ้โหเอาเรื่องจัดๆเลย เราสามารถขึ้นไปดูได้นะครับเห็นว่าจะมี top rank มีคุณเจสเทเลอร์เจดนะครับก็ลองดูได้ครับถ้าเกิดสมมติเราเป็นติด top อันดับ3ทุกคนก็จะบูชาชาบูเรานะครับ ชาบู <laughs> ชาบูเหมือนไอ้นี่หรือเปล่าตอนนี้ลดราคากันโอ้โหชาบูนี่มันแบบฆ่ากันชิบหายนะ MK กับตีน้อยอะ <laughs> เป็นเรื่องที่ดีครับหวานปากเลยโอ้โหไปกินนี่อร่อยมากเลยชอบ แล้วหลักเกมก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีเปิดโหมดต่างๆคือสมุดแล้วก็ dungeon อันนี้ก็พยายามผ่านไปได้นะครับนี่เราจะมีโหมด quest กระดานด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับก็พยายามเล่นทั้งหมดหลักเกมมีแค่นี้เองเกมมันเล่นง่ายเข้าใจง่ายนะไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับเกมนี้ อย่าลืมไปอัพเติบโตด้วยนะครับ นี่มี skill ขึ้นอัพให้หมดเลยครับ แล้วก็เป็นในส่วน stand อัพโจมตีเลือดป้องกันจบแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะมีเปิดศักยภาพแล้วก็มรดก ถ้าเพื่อนๆทำตามนี้ก็จะสามารถผ่านด่านบทที่ 6 บทที่ 7 บทที่ 8 บทที่ 9 บทที่ 10 ยันบทที่ โอ้โห ตอนนี้เกมมันตันบทที่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆได้เล่นกันยาวๆเลยตันอยู่ 60 นะครับ มีอาวุธแดงให้ด้วย ก็ประมาณนี้แหละครับ จบเรียบร้อยสำหรับเกมนี้เผื่อใครมาถามอะไรก็ไปใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับ มู Pocket Knight นะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้าง เล่นสนุกสนุกดี ไม่ต้องแบบไปเติมเงินอะไรกันแข่งขันมากมายนะครับ <laughs> แล้วตัวมันก็น่ารักดีนะแล้วเจอกันนะครับ